สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับข้อแตกต่างนะครับระหว่าง Porsche เจ็ดหนึ่งแปด นะครับและ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เผื่อว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยนะครับกำลังหาข้อมูลหรือว่ากำลังอยากจะออกรถ Porsche สองประตูอยู่ แล้วเลือกรุ่นไหนดีที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานแล้วก็ตรงกับความ ชอบตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับเบื้องต้นให้นะครับเผื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม เอาละครับเรามาเริ่มกันที่รุ่นน้องเล็กสุดนะครับรุ่น เจ็ดหนึ่งแปด Boxster S กันเลยนะครับ ในส่วนรุ่น เจ็ดหนึ่งแปด Boxster S นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สี่สูบวางกลางนะครับรีดกำลังแรงม้าได้ถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ พี ดี เค เจ็ด Speed นะฮะ ซึ่งเติมน้ำมันเต็มถังอยู่ที่ หกสิบสี่ ลิตรนะครับผม top speed ของเขานะครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และทำความเร็วนะครับ ศูนย์ถึงร้อย นะครับด้วย Sport Chrono Package นะครับอยู่ที่ สี่จุดสอง วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ exterior นะครับและ interior กันนะครับว่า มีตรงไหนนะครับที่แตกต่างกับเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง บ้างนะครับ ซึ่งถ้าดูโดยรวมนะครับ เจ็ดหนึ่งแปด กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่หน้าตาคล้ายกันมากๆเลยนะครับ และสองรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ดูเท่มากๆเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับจะมีขนาดตัวถังรถที่เล็กกว่านิดหน่อยนะคะและไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าทรงเหลี่ยมนะครับ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กันชนหน้านะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับไฟท้ายของเขาจะไม่ได้เป็นไฟยาวเหมือน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะจะแบ่งส่วนชัดเจนนะครับดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ และในส่วนช่องเก็บสัมภาระนะครับจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องวางกลางนะครับ ก็จะทำให้มีพื้นที่สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster S นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แยกส่วนนะครับผม สวยงามสว่างชัดเจนมากๆนะคะ ด้านท้ายรถนะครับก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง และก็เตี้ยกว่านะครับ ก็จะสังเกตว่าด้านท้ายจะไม่ได้เป็นไฟยาวเหมือน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีในส่วนของช่องดักอากาศให้กับเครื่องนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องวางกลางนะคะ จะช่วยระบายความร้อนให้เครื่องนะคะ แต่ว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง จะไม่มีตรงนี้นะคะ ในส่วนของล้อก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ เท่ากันทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มี Sport Exhaust นะครับ และในส่วนของปลายท่อของเขาเนี่ยนะครับ จะอยู่คู่ติดกันอยู่ตรงกลางนะครับ ในขณะที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จะอยู่แยกออกไปนะครับ Scuff Plate นะคะ Boxster S และภายในนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าที่นั่งของเขาจะมีเพียงแค่สองที่นั่งเท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จะมี dog seat อยู่ข้างหลังนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ จะมีลักษณะของโครเมียมที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ตัดอยู่บนก้านพวงมาลัยทั้งสามก้านเลยนะครับ และปุ่มปรับฟังก์ชันโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ปุ่ม Sport Mode Sport Plus นะคะ ในส่วนคอนโซลกลางนะคะของเขาจะมีขนาดเล็กกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หัวเกียร์ก็ดูใหญ่กว่านะครับ ดูสปอร์ตมากกว่านะครับ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ยังคงเป็นปุ่มกดนะครับ ในขณะที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นทัชสกรีนนะครับ และหัวเกียร์ก็จะเล็กกว่านี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอ Infotainment นะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ จะเป็นทรงแนวตั้งนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวยาวเดียวกันกับคอนโซลหน้าเลยนะครับ จะมีในส่วนของช่องแอร์นะครับ ตรงบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของความสปอร์ตนะครับ เครื่องเสียง Burmester นะคะ และในส่วนของการเปิดปิดซันรูฟนะครับ ตัว Boxster นะครับจะเปิดปิดแค่ step เดียวนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะเปิดหรือปิดก็คือมันจะเป็น step เดียวนะครับ ต่อไปก็จะมาดูในส่วนของ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ เอส Cabriolet กันนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ หก สูบนะครับเป็นเครื่องวางหลังนะครับ รีดพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับและแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์ พี ดี เค แปด สปีดนะครับผมเติมน้ำมันเต็มถังนะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ลิตรนะครับ top speed ของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ และในการทำเวลา ศูนย์ถึงร้อย นะครับ with Sport Chrono Package นะครับอยู่ที่ สามจุดหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าชายกบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า nine one one นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความแตกต่างกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่ต่างกับเจ้า เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ในส่วนของการเปิดประทุนรถนะครับก็จะมี สอง สเต็ปนะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นทรงกลมนะครับเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูคลาสสิกด้วยนะครับ ครับก็จะสังเกตว่านะครับในการเปิดปิดของเขาจะมีสองสเต็ปนะครับ แต่ เจ็ดหนึ่งแปด จะเป็นสเต็ปเดียวนะครับ ล้อหน้าจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับในขณะที่ข้างหลังเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งจะมีผลต่อ performance ในการขับขี่ด้วยนะครับ และปลายท่อตัวนี้นะครับจะไม่ได้อยู่ชิดกันตรงกลางนะครับ ด้านท้ายรถของเขานะครับ จะใหญ่กว่า เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ สูงกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ และจะสังเกตว่าด้านท้ายจะเป็นลักษณะเหมือนกริลนะคะ ซึ่งถ้านับแล้วนะครับ ผลลัพธ์นะครับ จะออกมาเป็นชื่อรุ่นนะครับ ก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในตัวถัง เก้าเก้าสอง นั่นเองนะครับ ในส่วนของ interior ภายในนะครับ ก็จะได้ทั้งความสปอร์ต แล้วก็ความหรูหรานะครับ สังเกตตรงก้านพวงมาลัยก็จะไม่ได้มีในส่วนของโครเมียมตัดแล้วนะครับ และบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ก็จะมี sport chrono นะครับ จะไม่ได้มีช่องแอร์นะครับ Scuff plate เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง จะได้ในส่วนของ สี่ ที่นั่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น dog seat นะคะ ด้านหน้ามีไฟ daylight อยู่ที่บริเวณช่องดักอากาศนะครับ ด้านหลังที่สังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ก็คือบริเวณไฟนะครับ ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับ ก็จะแนบไปกับตัวรถเลยนะครับ ถ้าไม่สังเกตนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวเล็กๆนะครับ อยู่ข้างตัวถังนะครับ หน้าจอขับขี่ตรงนี้ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับ ในส่วนของจอหน้าก็จะเป็นทัชสกรีนที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็แยกส่วนกับคอนโซลกลางได้อย่างชัดเจนนะคะ จะสังเกตหัวเกียร์นะครับ จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ตัวนี้จะได้ในส่วนของความหรูหราซะมากกว่านะครับ ในส่วนของความแตกต่างคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็ถือว่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานซะมากกว่านะครับ ว่าลูกค้าเน้นใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็ ความชอบนะครับ ชอบลักษณะเป็นแนวสปอร์ต หรือว่าทั้งสปอร์ต แล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูที่รถจริงกันก่อนจะดีกว่านะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ test drive นะครับ ก็ขอ test drive ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ